สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ จะทำรีวิวนะครับ เครื่องยกร่องมันนะครับสำหรับรถไถ 20-50 แรงนะครับ อันนี้สำหรับรถไถเล็ก นะครับ เดี๋ยวจะคุณทรายนะครับ อธิบายต่อนะครับ
ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกท่าน <laughs> พ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วครับ
ครับ
ครับตัวนี้ ก็เป็นตัวยกล่องนั่นแหละครับ ตัวยกล่องมันยกล่องอะไรสำหรับรถ20กว่าแรงขึ้นไป ครับ ก็ย่อลงมาจากตัวใหญ่ คือตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กก็เพิ่มจากตัวเล็กก็เป็นตัวใหญ่ของเรามีทุกไซส์ให้เลือกครับตาม ที่เกษตรกรทุกท่านมีแทรกเตอร์อยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อแทรกเตอร์ใหม่อย่างเงี้ยครับเรามีเครื่องมือที่จะเหมาะสมกับให้ท่านเลือกกับแทรกเตอร์ของท่านที่จะว่าเป็นมี20กว่าแรงขึ้นไปไปถึง50แรงสเปคนี้ครับ แต่สเปคอีกตัวหนึ่งก็เป็นจาก50แรงขึ้นไปยันถึง100แรงเรามีแบ่งไว้ให้เลือกตาม
นี่ก็มี
ใช่
ทุกอย่างเหมือนกันหมดมีทางปุ๋ย
ครับเหมือนกันครับ
เดี๋ยวทางปุ๋ยอธิบายนะครับนิดหนึ่ง
ครับ ถังปุ๋ยตัวนี้ก็บรรจุ ได้เหมือนกันครับ2กระสอบได้ตัวนี้ก็ได้2กระสอบจะเป็นถังปุ๋ย
อันนี้ผมเห็นเฟืองนะครับ ที่เขาแถมให้เป็น
ครับ จะเป็นเฟืองจะเป็น
หลายเบอร์
เนี่ยตัวเฟืองที่จะแถมให้ลูกค้าเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับที่เราจะไป
ครับ
ใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยมากปุ๋ยน้อยอย่างเงี้ยให้ปุ๋ยลงมากลงน้อยเนี่ยครับจะเป็นตัวเฟืองกำหนดให้ในรอบลูกปุ๋ยก็จะหมุนทำงานให้ครับว่าจะให้ลงมากลงน้อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้
การหมุนก็ตรงนี้ใช่ไหมครับหมุนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ
ครับ ก็ปกติ ครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวหมุนถ้ารถเราทำการวิ่งมันก็จะวิ่งอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่ให้ปุ๋ยลงมากลงน้อยให้ช่วยด้วยครับเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
แค่นี้ครับ จะหมุนครับ
ครับ
จะย่อลงมาจากเป็นตัวเล็ก กับแทรกเตอร์เราอะเหมาะสมครับกับ
แล้วก็เฟืองที่แถมให้ก็เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
ใช่ครับ
อยากได้
อยากได้มากน้อยใช่
มากน้อยก็ปรับ ตรงนี้ได้
ได้เลยครับเนี่ยตัวเล่น ถังปุ๋ยก็เป็นสแตนเลสทั้งใบก็ใส่ปุ๋ยได้ กระสอบ
กระสอบกว่าเนาะ
ครึ่ง ครับกระสอบครึ่งหรือ2กระสอบเขาก็จะตั้งเกษตรกรเขาจะตั้งเอาปุ๋ยใส่ถุงตั้งไว้ ก็จะเป็นตัวเล็กใบก็24นิ้ว
ครับ
ครับ ตัว
22ก็ได้24ก็ได้รุ่นนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้
มี2 รูบัวเนี่ย
เลยครับ รูบัวจะใส่กันได้นี่ครับลูกปืนย่อส่วนอัตรา
ตัวนี้ที่รูนี่ใช่ไหมครับเผื่อไว้
ครับ ใช่ครับเนี่ยเราจะเอาไว้ให้
ใบ 22 นิ้ว
ใช่ครับเราจะเจาะรูไว้ให้ใส่ใบ22ใบ24หรือตามสเปคของ ใบเราจะทำไว้ให้2สเปค
แล้ว
ระบบการยกก็เหมือนกับตัวใหญ่ทุกระบบ จะเล่น
มันเลื่อนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลื่อนได้
องศาปรับได้
ได้ครับอัตราความกว้างของคานตัวนี้ก็จะอยู่1.50 มตร
ก็เลื่อนได้เหมือนกันว่า
กว้างนี่ครับก็เลื่อนได้เหมือนกันขยับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอากว้างเล็กได้เหมือนเดิมกับรอยล้อแทรกเตอร์เรากับตัวเล็ก <laughs> ตัวนี้ครับ
แล้วกระท้ายก็ช่วยไหมครับ
กันท้ายก็ช่วยประคองก็ปกติเหมือนเดิม
ให้ การยกลงมันก็จะตรง
ประคองการ ใช่ครับ control ความนิ่ง
เพราะที่ตลาดส่วนใหญ่กระท้ายไม่มีแล้วก็ถังปุ๋ยก็ไม่ค่อยมีถังปุ๋ยก็เป็นใส่ปุ๋ยพร้อมกันเลยใช่ไหมครับมันจะประหยัดแรงงานคน
ใช่ครับใส่ปุ๋ย ใช่ครับใส่ถังปุ๋ยลงไปพร้อมกัน
ปุ๋ยสูตรปุ๋ย
ในตัว ได้ครับตัวนั้นได้
ยูเรียได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ยกล่องตาม ตัวนี้ก็จะเป็นรถเล็กเรามีรถเล็กแล้วก็เครื่องมือแล้วก็ตัวเล็กอย่างเงี้ยเราจะยกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย องศาก็เล่นได้เหมือนเดิม
อืม
ครับใส่ปุ๋ย
ครับผม
ร่องกว้างร่องแคบจะเป็นปลูกผักปลูกมันปลูกอะไรเนี่ยครับ เกษตรกรจะเห็น
นี่นะครับ
สนใจก็นั่นแหละครับ
ติดต่อก็
เหมือนเดิมติดต่อที่พรเจริญช่างคิด
ช่างพรเจริญช่างคิดนะครับจังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ
ครับผม ครับ ครับนั่นนะครับ
นี่ข้อมูลเบอร์ติดต่อนะครับ
มีเบอร์โทรครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือ อยากสอบถามในสินค้าราคาในทุกประเภทไหนที่จะต้องการรู้นะครับก็โทรเข้ามาได้ที่พรเจริญช่างคิดที่อำเภอพระพุทธบาทที่เบอร์โทรที่ลงไว้ที่จะขึ้นหน้าจอของท่านนี่แหละครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ท่านโทรสอบถามได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ